โอ้โหโหโห โหพ่อสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราจะมาเสียเงินกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเราจะมาเสียเงินกับอันนี้นะครับ แต่ตอนนี้เงินผมยังไม่พอนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับทุกท่านครับคือผมก็ได้ทำการไปฟาร์มมาแล้วนะครับ ด้วยความ จะเรียกไงดี คือเอาเป็นว่าผมฟาร์มมาแล้วก็แล้วกันนะครับทุกครับ เมื่อฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ทำการเอา เกสรดอกไม้ที่ฟาร์มมาไปเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งนะครับ แล้วเมื่อเรามีเงินพอนะครับ เราก็ซื้อไปเลยนะครับทุกครับ209 ล้าน แบบตึงๆ เย่ ตบมือตบมือ เย่กูจนแล้ว เย่ เมื่อกี้เกมมันค่อนข้างจะ lag นะครับ ผมก็เลยต้องย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่เซิร์ฟนี้คือตอนที่ผมเข้ามาแรกๆคือผมเห็นว่ามีแค่คนเดียวนะ คือเข้ามาปุ๊บแม่งโอ้โห มาจากไหนไม่รู้อะโคตรเยอะเลย เอาแล้วนะครับหนึ่งสองสามปุ๊บได้ผึ้งแล้วนะครับ ตอนนี้ผึ้งผมก็ครบ35 ตัวแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ๋งมากเลย เอาละเรามาสำรวจกันบ้างนะครับ ว่าในสถานที่แห่งนี้มันจะมีอะไรนะครับ ทุกคน เมื่อเราเดินเข้าไปนะครับทุกครับทางซ้ายมือนะครับจะมีที่ฟาร์มน้ำผึ้งอยู่ 2 ที่นะครับ ที่แรกเจอเป็นโซนของต้นมะพร้าวนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรครับ โอ้ดูนั่นดีมันคือตัวอะไรนะครับทุกคนครับ มันเป็นมิตรมากเลยนะครับทุกคนครับ ว้าวมันเป็นมิตรมากเลยครับ โซนต่อมาก็จะเป็นโซนที่ฟาร์มน้ำผึ้งที่มันมีพริกเยอะๆนะครับ ซึ่งคุณคิดว่าถ้าคุณฟาร์มตรงนี้คุณจะได้พริกไหม ไม่ครับ มันยังไม่มีพริกให้คุณครับ ว้าวโคตรเท่เลยครับ คือตรงนี้มันจะเป็นที่ที่ฟาร์มดีมากๆ คือเหมาะสำหรับสายผึ้งสีแดงครับ คือมีอะไรวะ เกสไม่ใช่ดอกไม้สีแดงระดับ3ค่อนข้างเยอะนะครับ แนะนำมาฟาร์มตรงนี้ครับถ้าซูแล้วคุณมีผึ้งพอเลยนะและไอ้ตรงนี้นะครับมันคือที่ไว้ donate นะครับคือคุณสามารถเอาของมา donate ได้นะครับ เมื่อคุณ donate ไปแล้วนะครับ คือคุณจะได้ของรางวัลครับ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับไอเทมที่คุณให้ครับว่ามันหายากหรือว่าหาง่ายขนาดไหนก็สู้ว่ามันหายากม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 ากเลยนะคือ คุณก็จะมีโอกาสได้ของดีนะครับ แต่ถ้าคุณแบบเอาของขยะให้คือโอกาสที่จะได้ของขยะก็จะมีนะครับและเมื่อเรามาที่จุดเริ่มต้นครับ มันจะมีห้องห้องหนึ่งนะครับที่มันจะมีของขายอยู่นะครับ ซึ่งดูจากทรงแล้วผมน่าจะไม่มีปัญญาซื้อนะครับ เพราะว่าราคาของมันค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับ เย้แบบแพงมากแบบ มึงต้องเอาน้ำผึ้งมาขนาดไหนมาเอาแบบมาทับหัวพ่องตายนอกจากนี้มันยังมีช่องลับอยู่ครับ คือถ้าเราเข้าไปตรงนี้ครับ คือมันจะมี Royal Jelly ระดับแบบโคตรเท่นะครับ คือมันจะเป็น Star Jelly นะครับ แต่คือผมเก็บไปแล้วนะครับ แล้วก็ คุณรู้อะไรไหมคือผมใช้มันไปแล้ว แต่อันนี้คือคลิปที่อัดไว้ แล้วผมใช้ไปแล้ว แล้วผมได้ผึ้งอะไรไหมครับดูครับ ผมได้ผึ้งซ้ำครับ ตอนนั้นผมหัวร้อนมากแต่ผมไม่ได้อัดวิดีโอไว้ เจ๊งไปเลยครับ เย่ แล้วก็ในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ แล้วก็ไปเจอกันในคลิปหน้า ในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย เย้